ทั้งเพื่อนพี่น้องและญาติมิตรที่อยู่ไกลของชีวิตในวันนี้เจ้าภาพกราบขอบพระคุณเป็นอย่าง ลำดับแรกเป็นการทอดผ้าไตร
กาลาอุปาทวยธรรมปิโน
พิจารณาผ้าบังสุกุลสองรูปค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลสอง การทอดผ้าบังสุกุลนะคะ กราบเรียนเชิญ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสองรูปพิจารณาผ้าบังสุกุล
ปาทวยธรรมิโน ปาติตวะ
เป็นผู้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลค่ะ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดคูหาสวรรค์เลขานุการเจ้า โดยขึ้นด้านซ้ายขวานะคะด้านข้างได้มาร่วมพิธีในวันนี้ ท่านที่มอบน้ำใจไมตรีให้กับเจ้าภาพในครั้งนี้ไป ขอได้โปรดให้โอกาสนั้นกับครอบครัวและ
ขอขอขอบพระคุณนะครับท่านงานพิเศษ นะครับเด็กชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดศรีวิทูนะครับ ลองกางร่มดูนะครับว่าใช้งาน ครับ ขอเชิญท่านขึ้น วางดอกนะครับเพื่อไหว้ องค์รักสิ่งสิ่งที่
หายใจไม่ออกนั่นเอง แต่ยัง อ่าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ต่อไปนะครับ
ครับ
อาจารย์เก็บตังค์ในโรง
ท่านอาจารย์เสวตนะครับในสอง ขออนุญาตครับขอ สองด้านของท่านสู่เชิงตะกอนนะครับแต่ละสองรูปนี้ได้
เรียบร้อยครับ
ต้องพี่ไปบ้าน